เดี๋ยวปรับ มาสุกไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมขุนเขาเหมือนเดิมครับผม และวันนี้ที่ทุกคนเห็นนะครับผมนั่นก็คือ ยู วี ดับเบิลยู จะอ่านชื่อเว็บนี้ถูกหรือเปล่าครับผม แต่ว่าเว็บเนี่ยคือต้องบอกงี้ก่อนมันเป็นเกี่ยวกับการ จัดอันดับของเราเองไม่เหมือน tier list นะ tier list นี่คือจัดอันดับเลือกเลือกเลือกใช่ไหมเหมือนที่ผมเคยทำแต่ว่าอันเนี้ยคือการเลือกว่าชอบอันไหน
อ่าฮะ
แค่เราต้องเลือกว่าเราชอบอันไหนที่สุด แล้วก็ไล่เรียงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเล่นแล้วจะรู้เองครับผม มาเลือกสิว่าพ่อจะเอาตัวไหน อันไหน
อะไรเนี่ยเรื่องอะไรเรื่องอะไร
มันจะมี เกี่ยวกับอุลตร้าแมนครับ อันนี้คืออุลตร้าสูตร อันนี้อุลตร้าแมนทั้งหมด อันนี้อุลตร้าแมน song ก็คือเพลงของมัน
อันไหนก็ได้มา
อุลตร้าแมนทั้งหมด
มันคืออะไรครับ
มันจะมีอย่างนี้เนี่ย อันนี้คืออุลตร้าแมนที่เลือกคนเลือกเยอะที่สุด อันดับที่หนึ่งคือโนอาใช่ไหมอันที่สองซาก้าอันดับที่สามคือซีโร่เนี่ย
แล้วทำไมเกี่ยวอะไรกันเนี่ย
ไม่เกี่ยวหรอกแต่
อ่ะไปเลย
ไปเริ่มเลย อันนี้มันจะมีหกสิบสี่ตา
อะไร เอาหกสิบสี่
แต่เราเอาเยอะไปเอามากกว่านี้เลยไหม
โอ้เยอะไปเปล่าหกสี่ตัวเยอะไปมั้ง
หกสิบสี่ตัวก็โอเคอยู่
เยอะ เยอะหน่อ
มันเยอะนะ อุลตร้าแมนเยอะอยู่แล้ว อุลตร้าแมนมีเป็น
ก็เยอะไปอ่ะ
มีเป็นร้อยอุลตร้าแมนอ่ะ
นี่อะไร
ให้เลือกอ่ะให้พ่อเลือกก่อนดีกว่าว่าพ่อจะเอาตัวไหน
เฮ้ยอันนี้มันตัวไม่ดีนี่เอาได้หน้าได้หน้า
นี่ อ๋อ
เอา
อันนี้ให้คุณเขาเลือกดีกว่า คุณเขาชอบเมฟิสโต พ่อชอบตัวไหน
เร็วเร็ว
ทำไมอ่ะ เลโอมันดีกว่ารีบูทตรงไหน
เพราะว่ามันดูคลาสสิกกว่า
ไม่นะ แต่รีบูทมันมีของเยอะกว่านะ แล้วมันใหม่กว่าด้วยนะ
เฮ้ยของ เฮ้ยงั้นงั้นแหละไม่ชอบชอบเลโอ
ถ้าเป็นของเขาเนี่ยของเขาชอบ ตัว โทเรเกียมากกว่า ผมเลือกโทเรเกียหรือทีเกียครับผม
โอ้
<laughs> หน้าตาบ้องแบ๊วน่ารักดีเลย
search ดีกว่านะไม่ค่อยชอบ สีสันชอบสีสัน
อืม อันนี้ อันนี้
เ
อันนี้ อันนี้คนที่ชอบใช้กำลังอ่ะ ผมไม่ชอบคนชอบใช้กำลัง เขาชอบใช้กำลังในการทุบตีคนอื่นนี้ไม่ดี
โอ้ the next
The Next นี่เท่นะ แต่ว่าไม่เคยดู ก็เลยไม่รู้ เดกเกอร์ล่างอะไรนะ สกาย
ร่างไดเนอร์
สกายไท อุ้ย
อุ้ยมิเลเนียม
อันนี้รู้จักรู้จักไหมอุลตร้าแมนมิเลเนียมนะ
ผมไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นนะมิเลเนียมอะ
พ่อไม่เคยฟังเพลงอุลตร้าแมนอยู่ไหนเหรอ
ดาร์กเลยนะดาร์กฟุก ดาร์กฟิลอะไร
ดาดาดักดาฟิลดักเฟลส์
เอาเลือกเลย
คือเคยจำชื่อได้นะ เคยจำชื่อได้ แต่ว่า
คู่ปรับของอะไรนะ
ลืมละ คู่แบบเน็กซัสเหรอ แต่อุลตร้าแมนมิเลเนียมเนี่ยพ่อไม่เคยดูจริงเหรอ เป็นอุลตร้าแมนสัญชาติไทยนะ
ไม่เคยดูไม่เคยดู อ๋อที่เขาว่ามีปัญหานั่นเหรอ
ใช่ที่เขาว่ามีปัญหาแล้วเขาก็โดนยึดลิขสิทธิ์ไปแล้วเพราะมันเป็นอุลตร้าแมนมัน
โอ้
อืม
เขาไม่นับนะเนี่ยไป
เขาไม่นับผมเลยจะเลือกดาร์เฟลส์ ว้าว
โหสองตัวนี่เรกูลอสเลยครับใหม่
ใหม่อันอันนี้อันนี้ไม่ชอบของเก่าเหรอเมื่อกี้ยังเลือกของเก่าอยู่เลย
หมดแล้วแต่ดีไซน์
ฮูอันนี้ให้ผมเลือกดีกว่าแต่เลือกยากมากเลยอ่ะไม่รู้จะเอาตัวไหนดีจริงๆไทกะเท่มาก เท่มากแล้วก็มันเป็นอุลตร้าแมนที่ เรียกได้ว่ามีร่างระดับพระเจ้าเลยนั่นก็คืออุลตร้าแมนเลกะใช่ไหม ส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยเพิ่งสดๆร้อนๆเราก็ยังไม่รู้ว่าเขามีพลังอะไรบ้างอ่าให้เลือกระหว่างทาซานอันเนี้ยอันเนี้ยเรียกว่าเด็กเบียวอันเนี้ยเรียกว่าตัวละครลับ
โอ้
<laughs>
โหอย่างนี้ก็ต้องมันที่ชอบไดน่ามากกว่านะยูด้านี่ไม่ค่อยเท่าไหร่
ฮิวด้านี้มันเป็นตัวตัวร้ายในทีก้าใช่ไหมตัวหนึ่งในตัวร้ายของทีก้า
ถูกต้องถูกต้อง
แต่เอาจริงๆชอบตัวดีมากกว่าตัวร้ายอีก อันนี้ มานักวิทยาศาสตร์กับอ่าโซฟีชินโซฟีดีกว่าเรียกว่าชินโซฟีเพราะว่ามันเป็นโซฟีจากชินอุลตร้าแมนนะทุกคน
หืมดำเหรอเขียวเหรอ
ดำทอง มันมันไม่ใช่เขียวมันดำทองโซฟี่อ่ะตัวตัวดำทองไม่ค่อยอินเท่าไหร่ปรากฏตัวมาแวบเดียวนั่นก็หายไปอินกับฮิคาริมากกว่า
<laughs> ส่วนตัวชอบโจเนียสมากกว่า
ดากอนนะ
ไม่เท่าไหร่
ไอหนุ่มข้างรักนะดากอนนะ
君の虜になってしまえば。
ไอ้น่าทำเป็นการ์ตูนซีรีส์อะ
อืมเท่ดีหาดูการ์ตูนยากนะ
หายาก
หาหนังสืออ่านไม่ไม่ค่อยมีละแอสตา
ยิงกากับอาสตรา เดี๋ยวเลือก ถ้าเป็นเขาเขาจะเลือก
กิงกาครับว่าดูเท่กว่า ไอ้หนุ่มขาขพวน
ไอ้หนุ่มคาพวนผมเรียกมันว่าเด็กเส้นเพราะว่ายังไงดีมันเป็น
อ้าว
เด็กเด็กข้างใคร
ฮิลด้าด้วยเหรอ
เด็กข้างใครของอุลตร้าแมนคิง
ฮิลด้าตัวใหม่ในร่างใหม่
อันนี้ฮิลดัมฮิลดัมใน
ฮิลดัม
อุลตร้าแมนทริกเกอร์ ฮิลดัมกับไนท์พ่อชอบตัวไหน
ไนท์ดูติงตองเลย
อันนี้มันตลกนะไนท์ตลกแต่อีกคนหนึ่งนี้เขาเรียกว่าอะไรสุภาพบุรุษแบบฮิลดัมในที่สุดพ่อก็เลือกตัวร้ายสักที <laughs> อันนี้ดาร์คอุลตร้าแมนกับอีวิลทริกเกอร์ทริกทริกเกอร์
โอ้ด้าอุลตร้าแมนนี่หน้าตาดูตลกตลก
ดาร์คอุลตร้าแมนนี่ก็มาจากซีรีส์อุลตร้าแมนมิเลเนียมอ่ะพ่อมันคือตัวร้ายของ
อ๋อ
อุลตร้าแมนมิเลเนียม
มิลเนียม
อีวิลทริกเกอร์
ร่างตัวลายของทิกเกอร์ร่างลายของทิกเกอร์
อันจริงๆก็อยากเลือกตัวนี้นะเพราะว่ามันดูน่าสนใจดี
แล้วแต่แล้วแต่
แต่ว่า ดีไซน์ตัวนี้เท่กว่า
โลโต้คืออะไร
<laughs> โลโต้เหรอโลโต้อะไรอ่ะ
ไม่รู้จักเลย
อ๋อ อ๋ออ๋อโลโต้อุลตร้าแมนโลโต้นี้อ๋อไม่รู้จักใช่ไม่รู้จัก
เอ้ยแต่มันมีอันนั้นนะเหมือนกับ
มันมีดาว
น่าจะเป็นอุลตร้าแมนในยุคเดียวกับโจเนียสครับ
ก็คือน่าจะเป็นอุลตร้าแมนที่เออใช่เพื่อนตัวนี้โซ
เพื่อนของโจเนียส รูปเลย
อันนี้ลองลองให้โลโต้ไปก่อนเราเพิ่งรู้จักเขาครั้งแรกก็ลองให้ไปก่อน โอ้สกอต้
โอ สกอต สกอตไบรท์
อุลตร้าแมนสกอตอุลตร้าแมนสัญชาติสหรัฐและอีกตัวหนึ่ง อุลตร้าแมนออฟดาร์ก
ออฟดาร์ก
ออฟดาร์กออฟดาร์กนี้
ไม่ค่อยชอบดีไซน์ชอบสกอตมากกว่ายุคเดียวกับตัวเนี้ยแหละมันเป็นการ์ตูนอนิเมะ อุ้ยโซระโซระ
โซระโซระโซระนี่มาใน ภาคของอะไรนะแต่ว่ากิงกับวิกตอรี่เนี่ย เอาไงดีอันนี้จริง อันนี้จริงใจลึกๆก็อยากเลือกตัวนี้แหละกิงกับวิกตอรี่
โอ
โอ้ออ้ฟดาร์กเนต
เอาได้อีกละ
อันนี้อันนี้เมื่อกี้ออฟดาร์กแต่ตัวนี้ออฟดาร์กเนต
เมื่อกี้อ่ะ มันต่างกันยังไงเนี่ย
ก็มันมีสัญลักษณ์บนบนแบบเขาเรียกว่าอะไรมีลวดลายบนหน้าแล้วก็มีดาบ
มีดาบ แค่นี้
ใช่กับเดกเกอร์พ่อเลือกตัวไหน เดกเกอร์ ฟูมากับลีเจน
ฟูมะกริเชน
ส่วนตัวแล้วเนี่ยคือเอาจริงๆผมชอบเพลงของฟูมามากนะจริงๆอยากให้ฟูมาเป็นพิเศษเพราะว่าชอบเพลงแต่ว่า ให้ตำนานเขาเถอะ
อุลตร้าแมนของตำนาน
เขาอยู่มานานนะทุกคนผมว่าให้เขาเถอะ
โอ้ซีโร่ดาร์กเน็ต
Zero Darkness
ด่านมืดเขาด่านมืดนะครับ
ร่างที่โดนเบเลียวเข้าสิงกับอุลตร้าแมนเลกะที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอุลตร้าแมนระดับตำนาน
ตำนาน
ตำนานพอๆกันตำนานพอๆกับลีเจนด์อ่ะถ้าเทียบสเกลพลังแล้วสองคนนี้พอๆกันเลย
ปะทะตำนาน ตำนานปะทะตำนาน
อินกับ Zero Darkness มากกว่าเพราะเคยดูแล้ว แต่ถ้าเป็นของเขาของเขาก็เลือกของเขาเอง
โอ้เลือกดาซากิแล้วครับงานนี้เท่ดี
แน่นอนนะดาซากิ ขึ้นชื่อว่าเป็นตัวร้ายระดับตำนานของอุลตร้าแมนอยู่แล้ว
โหแน่นอนครับงานนี้เราต้องยินกับพี่แม็กซ์สิครับ
ดาร์ค คิลเลอร์เอทดาร์คคิลเลอร์เอทนี่คือยังไง อุลตร้าแมนเอทด้านมืดนี่เหรอ
เออน่าประมาณนั้นแหละครับ
อุลตร้า
ตัวปลอมตัวปลอม
มันก็เอาแม็กดีกว่า โอ้โหเลือกยากนะจังหวะนี้โอ้
โอ้
ตัวตึงนั้นทั้งคู่
ออฟกับทิกเกอร์
ถ้าเป็นของเขาผมขอจะเลือกทิกเกอร์นะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
แล้วออฟดีกว่าครับดาบใหญ่
ทำไมพ่อชอบคนเล่นของเหรอคนนี้มันเล่นของเยอะนะมันเอายืมพลังคนนู้นคนนี้มาแบบ ผมขอยืมพลังหน่อยครับจ้วงจ้วงจ้วงผมขอยืมพลังหน่อยครับจ้วง แต่คนนี้เขาสู้ด้วยตัวเองพ่อเขาไม่ยืมพลังใครผู้ที่ใช้ความสามารถของตัวเองมากกว่าใช้พลังของคนอื่น
ตอนนี้มียุงตัวหนึ่งนะบินไปบินมาเนี่ย
โอ้เทเลเกียพ่อชอบคนบ้าพลัง
<laughs> กล้ามโตกล้ามโต
คุณพ่อนี่ชอบพวกกล้ามโตนะ ชัก กับคามิล่า คามิล่าก็ตัวร้ายของ ทิกเกอร์ ส่วนชักเนี่ยก็อุลตร้าแมนคือกันเหมือนกับพวกอุลวูแมนเบสกับสกอตอ่ะ
อืม เลือกคาเมล่าเดี๋ยวครับ
ทำไมอ่ะชักก็ไม่เลือกเหรอมันก็เหมือนกันกับพวกนั้นไหม
คาเมล่ามันโหดเร็วดี
ทำไมพ่อชอบคนเลวเนี่ย
ชอบผู้หญิง
อะไร
โอ้โหต้องเลือกเจ้าไหมเนี่ยตัวปลอม
อืม
โอเคไป
ถ้าเป็นของเขาจะเลือก ก็เลือกตัวนี้ก็ได้อะ คือที่เราเลือกไปให้พวกนี้ใช่ไหมพ่อไอ้พวกเนี่ยที่เราเลือกไปอ่ะมันจะเข้ารอบเพื่อเข้าสู่รอบต่อไปเข้าใจไหม
อ๋อ เขาเลือกตัวที่ดีที่สุด
ใช่ตัวตัวที่ดีที่สุดเพื่อไปเจอกับตัวที่ดีที่สุดของเราที่เลือกอีกก่อนหน้านี้อ่ะ
อ่าอ่าอ่าเร็วๆ
โอเค
เลือกเร็วๆหน่อย
เอาตัวไหน เขาเอาตัวนี้ก็ได้ มาเข้าสู่รอบต่อไปกัน
เอา
รอบนี้จะเหลือน้อยลงนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่าเราเลือกมาเยอะมากโอเค Dark Files กับ Dark Fields กับ
เอสิครับ
S
ให้เอไป
ร้อยลีลาไปเข้ารอบ
เจ้าพ่อร้อยลีลา โอ้โหเจอกันจนได้ครับคู่นี้
อ่ามา ลิงกานาวูเจอกับเลกูลอส เอาไงครับ หมัด
อืม
หมัดมวยไทเก๊กอะไทเก๊กกับเจอกับลิงอะคิดว่าสู้กันแล้วใครชนะ
ให้เลโกลอยไปก่อนครับ
อืมหมัดมวยไทเก๊กมา
เพราะว่ามันเป็น
โอ้อีวิล้ทีก้ากับกรุ๊ป
โอ ให้ใครดี เรียกเลย
กรุ๊ป กรุ๊ปอยู่แล้ว สามคนเป็นหนึ่งเดียว
อ้าวเฮ้ยเอา
โอ้โหย อันเนี้ยไดนาอันนี้ไดเกอร์
เด็กเกอร์ โอ้เก่าและใหม่มาเจอกันเอาตัวไหนดีครับ
โอ้โหยคุณผู้ชมครับเป็นผมผมก็เลือกยากนะครับเนี่ยคุณผู้ชมเองก็เลือกยากใช่ไหมเนี่ยว่าให้ใครเข้ารอบต่อไปเพื่อชิงที่หนึ่ง อ่ะจริงๆเนี่ยคนคนเนี้ยเขาอยู่มานานมากเลยนะอยู่มาจะยี่สิบปีแต่สองไอ้นี่เพิ่งมาอยู่ได้แค่สองปีในจักรวาลอุลตร้าแมนเอง เพราะว่าผมไม่เคยดูไดนา ขอโทษนะครับทีม ที ดี จี ครับผมขอโทษครับแต่ผมอยากเลือกเดเกอร์จริง
โอ้แม็กในสู้ไม่ได้หรอก
ๆอืม แต่ว่า เออก็จริงอยู่แม็กก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วไปเข้ารอบไปอันนี้ โอ้โห เราจะเลือกใครครับระหว่างเด็ก
เซโลสิครับ
เส้น โอ้ย
เอาไปให้สุด
เด็กคนนี้มันใช้เส้นไว้เฮ้ย อ๋อโลโต้กับคามิล่า
คาเมล่าสิครับ
โลโต้ดีกว่า
ไม่เอา
โลโต้
ไม่เอา
โลโต้
ไม่เอา
โลโต้ไม่โลตัส
<laughs> โจเนียสสิครับผมจะให้โจเนียสเข้ารอบ
เฮ้ยแต่ถ้าสังเกตดีๆสองคนนี้ชุดยางทั้งเฮ้ยชุดไม่ใช่ชุดยางชุดผ้าทั้งคู่นะ อืมชอบความเป็นแดนประดิษฐ์จริงจริง
เอ้า
มาเจอกันอีกแล้วครับอันนี้เหลือไม่กี่ตัวแล้วนะครับ
เอ้ยใคร
ระหว่าง Zero Darkness กับ Joneus เอาไหนครับ
ซีโร่ครับ
เอาไม่เลือก Joneus หรอเมื่อกี้เพิ่งเลือก Joneus เลย
ตัวนี้คงสู้ไม่ได้
ไหนพอมันเก่งที่สุดในดาว ยู โฟร์ทีน
<laughs> ช่วงนี้นายแรงไม่พอ
อ่าให้เขาไปครับเขาแก่แล้ว งั้นเอาตัวนี้ดีกว่า โอ้โหเลกรอสกับเซโร่
ใครดีใครดีใครดี
อันนี้เนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยผมว่ามันถึงเวลาแล้วทุกคน
ที่ซีโร่ต้องไปต่อครับ
ที่ซีโร่ต้องตกรอบครับเด็กเส้นพอแค่นี้ครับไปครับมาเม็ดมันมวยไทยเก๊กเข้ารอบต่อไปครับมาครับ
เอาจะร้อยลีลาแล้วครับ
มาเจอกับกรุ๊ป เอาอะไรดี
เอสครับ ยุคเก้าสิบต้องไปต่อ
แต่ของเขาเยอะกว่านะไอเนี่ย มันมีนี่กันสามตัวนะของเยอะจริงนะ แต่คนเนี่ยมีแค่ดาบนะเสกดาบมันได้แค่อย่างเดียวที่เหลือก็เอาแล้วแต่ที่จะสร้างสรรค์แล้วกัน
เฮ้ย สมองล้วนๆนั่นแหละ
เอ้าเขาก็เขามีสมองกันทั้งคู่นะเรื่องความเหมือนกันของสองตัวเนี่ยคือ มันใช้สองมันมันใช้คนแปลงร่างสองคนขึ้นไปนะ ถูกไหม
เฮ้ยเอ็ดเป็นคนเดียวแล้ว
ไม่เอ็ดเมื่อก่อนมันต้องสองคน ผมก็ให้ตัวนี้ดีกว่า กรุ๊ป อ้าลอโต้ลอโต้ของเราเจอกับเดกเกอร์
นายมาได้แค่นี้แล้วครับลอตโต้
ลอโต้นายมาไกลเกินไปละ แต่เชื่อไหมว่านายไปได้ต่อ ไปไทเก๊ก ไม่ใช่เอือมลอโต้หรอกเอือมกรุ๊ปอะ โอ้โหโอ้โห final round ตาสุดท้ายแล้วครับพ่อ เลือกครับ ระหว่าง
อ่าเขาเลือกตัวไหน
ฝ่ายยิงฉุบดีกว่า
เขาตัวไหน
มันเขาเอาโลโต้
โอ้เลยคุณหลอดดูนะครับ ครั้งเดียวจอดเป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบ
อ้าวว้า
แฮม
เรียบร้อยฮะ โลโต้สู่ชัยชนะครับผมเรียบร้อยฮะ ในที่สุดครับโลโต้ก็เป็นฝ่ายชนะแล้วผมเคลียร์ครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกด like กด share กด subscribe ครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย